สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.2 ข้อ 3 ใหญ่ที่สั่งให้ทำเป็น การบ้านนะคะ แบบฝึกหัดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อเนาะก็คือข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 6 และข้อที่ 8 นะคะ เท่าที่คุณครูตรวจดู ซึ่งยังตรวจได้ไม่ครบทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะใช้วิธีการ แก้สมการโดยการใช้คอนจูเกตหรือว่าสังยุกต์แต่จะมีบางคนที่ใช้เป็นตัวผกผันนะคะ ซึ่งถ้าคนไหนที่ทำผิดเนี่ยคุณครูจะแก้ไขและส่งกลับไปให้นักเรียนก็ไปตรวจสอบของตัวเองดูว่าตัวเองทำผิดที่ข้อไหนนะคะ ตรงไหนแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ มาเริ่มต้นที่ข้อที่1เนาะเราจะ ขอโทษค่ะ แก้ข้อที่2เนาะเราต้องการจะหาค่า z เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสังเกตดู วงเล็บนี้มันคูณอยู่กับ z เนาะคุณครูต้องการจะแก้สมการครูก็จะย้ายเข้าไป ถ้าคูณอยู่เราก็จะย้ายไป หาร ก็จะเป็น 2 ลบด้วย i จากนั้นหาค่าด้วยการคูณด้วยคอนจูเกตของตัวส่วน ตัวส่วนคอนจูเกตก็คือ 2 บวก i เวลาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ตัวล่างคูณกัน ตัวล่างคูณกันจะได้เป็น2กำลัง2บวกด้วย1กำลัง2เนาะ ตัวบนคูณกันนักเรียนก็คูณเลยค่ะ4คูณ2เป็น8ใช่ไหมคะ ลบด้วย ตัวนี้คูณตัวนี้เป็น2นะคะ บวกด้วยข้างหลังค่ะ ส่วนจินตภาพเอา4ไปคูณกับ1เป็น4เอา2มาคูณกับ2ก็เป็น4 i จากนั้น8ลบด้วย2ก็เป็น6นะคะ แยกส่วนเลยก็ได้2กำลัง2เป็น4บวกอีก1เป็น5เป็น6ส่วน5บวกด้วย4บวก4ก็เป็น8ส่วน 5i อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อที่1นะคะ ผ่านนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ คล้ายๆกันเนาะนักเรียนสังเกต วงเล็บนี้คูณอยู่กับ z เราต้องการจะหาค่า z เราก็เตะวงเล็บนี้จากคูณก็ให้กลายเป็น หารนะคะ ก็จะหารด้วย1บวก 3i จากนั้นคูณด้วยคอนจูเกตของตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนคือ1บวก 3i คอนจูเกตของมันก็คือ1ลบ 3i อันนี้ก็เป็น1ลบ 3i คูณกันค่ะ ตัวล่างคูณกัน ก็เป็น1กำลัง2บวกกับ3กำลัง2ตัวบนคูณกันนี่ก็คูณไปเลยค่ะลบ2คูณ1ได้ลบ2ลบ1คูณลบ3ลบลบเป็นบวก แต่ว่าอย่าลืมหลักของการคูณตรงกลางนี้ต้องติดลบใช่ไหม ก็ลบด้วย3อันนี้มันคูณกันมันได้บวกถูกไหมคะ แต่ว่าตรงกลางต้องติดลบเนาะบวกด้วยส่วนจินตภาพค่ะ เอาลบ2ไปคูณลบ3ลบลบก็เป็นบวก2คูณ3เป็น6เอาลบ1ไปคูณกับ1ก็ได้ลบ1ปกติตรงนี้ต้องเป็นบวก แต่ว่าลบ1คูณ1มันได้ลบบวกกับลบก็เลยได้ลบนะคะ แล้วก็คูณด้วย i ค่ะ แยกส่วนเลยค่ะ ลบ ลบ2ลบด้วย3ก็เป็นลบ5นะคะ ส่วน3กำลัง2เป็น9เนาะบวกกับ1กำลัง2ได้1 9บวก1ก็เป็น10นะคะ6ลบด้วย1ก็ได้5นะคะเป็นบวกเนาะส่วนด้วย10จะสังเกตเห็นว่าคำตอบที่ได้ตอนนี้มันยังไม่ต่ำเนาะเวลาเราจะตอบเราต้องตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำนี้นักเรียนหลายๆคนตอบมาแค่นี้จบเลยจริงๆแล้วเวลาจะตอบจริงๆต้องตอบให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำก็เอา5มาหารทั้งเศษและส่วนใช่ไหมอันนี้ก็จะได้เป็นลบเศษ1ส่วน2อันนี้ก็จะได้เป็นบวกเศษ1ส่วน2 i อันนี้ก็คือคำตอบของข้อที่2นะคะหรือข้อที่4ของเรานั่นเองผ่านนะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อที่6นักเรียนสังเกตดูรูปมันจะแตกต่างจากข้อที่2กับข้อที่4เห็นไหมฝั่งซ้ายมือปกติมันจะมีแค่ z คูณกับวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งใช่ปะคะแต่ว่าในข้อที่6เนี่ย มันมีอันนี้โผล่มาวิธีการง่ายๆนักเรียนก็จัดรูปใหม่ค่ะ จัดรูปใหม่เลยเราก็จะได้เป็น2บวก i คูณกับ z เท่ากับเตะบวก i ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะก็จะเป็น3ลบด้วย i รูปร่างมันก็จะคล้ายๆกับที่เราเห็นที่เราทำมาแล้ว2ข้อโอเคไหมคะนักเรียนก็แก้สมการไปเลยเหมือนที่เราทำมาก็จะเป็น z เท่ากับ3ลบ i ส่วนด้วย2บวก i จากนั้นคูณด้วยสังยุคของตัวส่วนค่ะ สังยุคของ2บวก i ก็คือ2ลบ i คูณทั้งเศษและส่วน ตัวล่างก็จะได้เป็นอุ๊ยครูเขียนไม่ค่อยตรง ตัวล่างก็จะได้เป็น2กำลัง2บวกกับ1กำลัง2ส่วนตัวบนค่ะคูณเลยค่ะ3คูณ2เป็น6ใช่ไหมคะลบด้วยลบ1คูณลบ1ก็เป็น1เนาะ บวกกับต่อไปส่วนจินตภาพเอา3ไปคูณลบ1เป็นลบ3ลบ1ไปคูณ2ก็เป็นลบ2แล้วก็ i ทันนะคะจากนั้นรวมค่ะ6ลบด้วย1ก็เป็นอะไรคะเป็น5เนาะส่วนตัวส่วนข้างล่าง2กำลัง2เป็น4บวก1ก็เป็น5ลบ3และลบอีก2ก็เป็นลบ5นะคะส่วนด้วย5แล้วก็ i อันนี้ยังไม่ต่ำถูกไหมคะเพราะว่า5กับ5ตัดทอนกันได้ นักเรียนก็ตัดทอนเลย5 5ก็เป็น1เนาะลบด้วย5ส่วน5ก็เป็น1 1คูณ i ก็ได้ i ก็เป็น1ลบด้วย i รูปอย่างต่ำ โอเคเนาะข้อที่6ผ่านนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่8ข้อที่8เนี่ยไม่ยากเลยนะง่ายมากเลยไม่จำเป็นต้องใช้ ตัวผกผันหรือว่าสังยุคก็ได้จัดรูปให้ถูกต้องแค่นั้นเองนักเรียนสังเกตดูถ้าคุณครูจัดรูปครูจะทำการอันดับแรก เตะอันนี้ไปก่อน จากบวก i อยู่ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นลบ i ก็จะเป็น z ส่วนด้วย2บวก i เท่ากับ3ลบ i จากนั้นแก้สมการค่ะไอ้ก้อนเนี้ย มันหาร z อยู่ใช่ไหม เราต้องการจะหาค่า z ถ้าเมื่อไรก็ตามมันหารตัวแปรอยู่ นักเรียนก็ทำไมคะ ก็คูณ ย้ายมันขึ้นไปคูณนั่นเอง พูดง่ายๆเนาะ ย้ายมันขึ้นไปคูณ ทีนี้ก็แค่คูณจำนวนเชิงซ้อนปกติเอง ไม่ได้ยากอะไรเนาะ3คูณ2ก็เป็นอะไรคะ เป็น6นะคะ ลบ1คูณ1ก็เป็นลบ1แต่ตอนแรกตรงนี้เป็นลบอยู่ใช่ไหม แล้วลบ1ลบลบก็กลายเป็นบวกนะคะ บวกกับตัวหลังค่ะ3คูณ1ได้3แล้วก็ลบ1คูณ2ก็ได้ลบ2แล้วก็อย่าลืมเอา i มาด้วยเนาะ6บวก1ก็เป็น7 3ลบด้วย2ก็ได้1 1คูณกับ i ก็ได้ i เพราะฉะนั้น z ของข้อนี้คำตอบก็คือ7บวก i นั่นเอง ข้อ8นี่ดูตอนแรกรูปร่างอาจจะยากเนาะ แต่ว่าทำแล้ววิธีการง่ายกว่าข้ออื่นๆนะคะ โอเค ก็จบทั้ง4ข้อไปแล้วนะคะ ส่วนของคนไหนที่ใช้วิธีการใช้ตัวผกผัน ถ้านักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ไลน์มาถามคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแสดงให้ดูแบบใช้ตัวผกผันนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมกลับไปแก้ไขของตัวเองที่ผิดด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ